ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะพาทุกคนค่ะ ลูกหลานเข้าครัวนะคะ แม่ติ๋มจะทำแกง ซี่โครงหมูค่ะ แกงเผ็ดนะคะค่ะ ตอนนี้แม่ติ๋มก็ยังไม่ทำแกงจะทำวิธีจะต้มซี่โครงหมูนี่ก่อนนะคะ ต้มไว้ก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำใส่กระทะก่อนนะลูกนะ คนคะหมูนี่แม่ล้างแม่ติ๋มล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ติ๋มล้างด้วยแป้งมันนะคะอันเนี้ย แม่ติ๋มเอาแป้งมันขยำขยำล้างให้สะอาดแม่ติ๋มล้างสามน้ำแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ และแม่ติ๋มก็จะเทลงไปต้มก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ซี่โครงหมูเนี่ยเขาเปื่อยนะแล้วแกงเนี่ยเราจะใช้เราจะแกงไม่นานนะคะ วันนี้แม่ติ๋มจะแกงหมูเนี่ยแกงซี่โครงเนี่ยแกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดค่ะแกงแบบแกงใต้อะค่ะ น้ำพริกแกงใต้นะคะใช้น้ำพริก แกงแดงของเราแม่ติ๋มทำเองค่ะน้ำพริกนะคะอ่าอันนี้เราจะต้มทิ้งไว้ก่อนนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะแต่ก็เราก็มาดูก่อนว่าถ้าน้ำแห้งถ้ามันยังไม่เปื่อยแล้วก็เติมน้ำได้นะคะแต่ที่สำคัญนะคะต้องใส่ไอ้นี่ด้วยนะคะกะปินะคะ กะปิเนี่ยเพื่อที่จะทำให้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 หมูเนี่ยเขาเขาร่อนเขาเปื่อยนะคะ แต่จะต้องเป็นกะปิที่ไม่เค็มนะคะเนี่ย ถ้ากะปิเค็มก็ต้องใส่ให้น้อยนะคะเดี๋ยวให้ให้หมูมันเดือดก่อนแล้วเดือดน้ำมัน ลดลงไปสักหน่อยเดี๋ยวแม่ติ๋มค่อยจะใส่กะปิลงไปนะคะค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาทำแกงแม่ติ๋มค่อยมามาแกงมามาดูกันนะคะ ค่ะ
เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน
นี่ค่ะใส่กะปิอย่างนี้นะคะ ใส่ไปค่ะทุกคน
ใส่แล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งใช่ไหมแม่
ใช่
รอจนกว่าเอ่อ
ให้น้ำมัน
ซี่โครงหมูเราจะจะเปื่อย
ให้มันเปื่อย เปื่อยแล้วก็ค่อยแล้วก็ค่อยทำการแกงเนาะเนี่ยนะคะซี่โครงหมูนี่ค่ะ
อันนี้เราใช้เป็นช่วงกระดูกอ่อนนะคะซี่โครงอ่อน
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่มันเปื่อยแล้วนะคะ อันนี้ปล่อยต้มไว้ให้มันเปื่อยก่อน
หมูเราก็เปื่อยได้ที่เลยนะคะแค่นี้ก็พอแล้วนี่นะคะ เนี่ยกระดูกจะหลุดแล้วค่ะได้ที่แล้วค่ะพอแล้วค่ะเนี่ยนะคะเนี่ย ตอนนี้เราก็จะได้เอาน้ำพริกใส่นะคะ ค่ะแม่ก็จะเอาน้ำพริกใส่นะคะ นี่น้ำพริกแม่ติ๋มทำเองนะคะ
เครื่องส่วนผสมมีอะไรบ้าง
น้ำพริกแกงคั่วแม่ติ๋มก็มี พริกแห้งเม็ดใหญ่พริกขี้หนูเม็ดเล็กข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดงผิวมะกรูดพริกไทยเม็ดนะคะแล้วก็ใส่กะปิไปนิดหนึ่งนะคะค่ะ เนี่ยอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะเพราะเรากลัวจะเผ็ดเนาะ เนี่ย ใส่ประมาณซี่โครงหมูนี่ของแม่ติ๋มใช้เท่าไหร่น้ำนิดนะ
หนึ่งโล
หนึ่งโลนะคะ
โลกว่า
เออ แล้วก็ใช้พริกประมาณแค่นี้นะคะ เดี๋ยวกลัวเผ็ดค่ะถ้าเผ็ดไปจะแก้ไขไม่ได้แต่นี่ก็จะเผ็ดหรือเปล่าเนี่ย คือแกงนี่เราเราจะไม่ไม่เอาน้ำเยอะนะคะเพราะเราเราก็เคี่ยวเคี่ยวไปให้มันงวดกว่านี้นะคะ เนี่ยนะคะโอ้แต่ละ
เอาแบบขลุกขลิกขลุกขลิก
ค่ะเขาเรียกแกงขลุกขลิกนะคะเนี่ยนะ แกงอันนี้แม่ติ๋มจะไม่ไม่ใช้กะทินะคะวันนี้ เติมรสดีไปหน่อยนะคะ ชูรสนะคะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนะคะ ก็อย่าให้อย่าให้ให้หวานมากนะ ตอนนี้เราก็เอา อันนี้ลงไปนะคะใบมะกรูดนะคะ แล้วก็เอาแม่แกติ๋มจะใส่มะเขือพวงไปด้วยนะคะ ดูนะคะว่ามันเค็มพอหรือยังอะไรถ้าไม่เค็มเราค่อยเติมน้ำปลานะคะ อืม อือหืออร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะแกงไม่ต้องใช้กะทิค่ะ โอ้ใส่พริกไปแล้วนะคะอันนี้แม่ติ๋มก็ใส่พริกลงไปเพื่อความสวยงามนะคะเนี่ยสวยไหมคะสีสันน่าน่ากินไหมคะเนี่ยน่ากินนะคะ
ดูสวยขึ้นมาเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเอาไปทำได้นะคะนี่ค่ะ เราไม่ต้องใช้กะทิก็ได้ค่ะนะคะเนี่ยค่ะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคน
ค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะนี่ค่ะ ค่ะทุกคนแกงเผ็ดซี่โครงหมูแม่ติ๋มก็เรียบร้อยแล้วนะคะสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าทุกคนมากินข้าวกับแม่ติ๋มนะคะค่ะแล้วก็มีไข่เจียวด้วยค่ะ นะคะ อ่ามากินข้าวกับแม่ติ๋มกันนะคะอยู่แถวนี้ก็มากินกันเลยนะคะ ค่ะ แม่ติ๋มจะกินนะคะเนี่ยอ่า นี่ค่ะ ยุ่ยกำลังดีเลยเนี่ยนี่กำลังดีเลยที่เราแม่ติ๋มเคี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆเนาะ อืม เปื่อยกำลังดีเลยค่ะ แกงก็รสชาติกำลังดี อร่อยค่ะ ทุกคนมากินกับแม่ติ๋มนะคะ แกงแบบแม่ติ๋มเนี่ย ใครๆก็ไปทำได้นะคะแม่ติ๋มไม่หวงสูตรค่ะ ทำง่าย แกงไม่ต้องใช้กะทิค่ะแกงแกงแกงเผ็ดแกงน้ำเปล่าๆค่ะนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะแกงแล้วก็อย่างที่แม่ติ๋มทำมาค่ะเคี่ยวกระดูกหมูไว้ประมาณครึ่งครึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะเพื่อที่จะให้กระดูกหมูมันมันมันเปื่อยมันร่อนด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ ใส่กะปิไปไปประมาณช้อนหนึ่งนะคะถ้าที่ซี่โครงหมูของแม่ติ๋มประมาณกิโลหนึ่งนะคะ ค่ะก็อร่อยนะคะอร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เผ็ดก็กำลังดี รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ก็อร่อยอยู่นะคะเนี่ยอืมนี่นะคะไข่ไข่เจียว มาจิ้มเจียวไข่มากินด้วยนะ อืมไข่เจียวก็อร่อย อืม เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกินน้ำดีกว่า กินข้าวคนเดียว ไม่มีเพื่อน ใครอยู่แถวนี้มามากินกับแม่ติ๋มนะคะ เนี่ย กินแบบเงาเงา <laughs> มีถังทองเป็นเพื่อน <laughs> ถังทองถังทองนั่งมองอยู่ถังทองก็มองแม่อยู่แต่ถังทองกินไม่ได้สำหรับหมามันเผ็ด นะอืมแต่สำหรับคนกำลังดีค่ะนะคะก็เชิญชวนทุกคนนะคะมากินกับแม่ติ๋มค่ะ กินไปคุยไปคิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงเหมือนเดิมค่ะ ค่ะทุกคิดถึงทุกคนแต่ก็ นะ ไม่ค่อยได้เจอกันเลย ก็ได้แต่คิดถึง ไม่รู้จะจะพูดคำไหนดีเนาะ แม่ติ๋มก็พูดไม่เก่งด้วยต่างหากคุยก็ไม่เก่งไม่รู้จะเอาอะไรมาคุย ชอบคลิปนี้แม่ติ๋มฝากด้วยนะคะฝากคลิปนี้นะคะสำหรับคลิป แกงเผ็ดซี่โครงหมูอ่อนเนี่ยนะคะ ฝากทุกคนนะคะก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์กระดิ่งกิ้งกิ้งให้แม่ด้วยนะคะเพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปนะคะก็คิดถึงทุกคนรักคิดถึงทุกคนนะคะแม่ติ๋มก็ขอตัวกินก่อต่อนะคะค่ะ บ๊ายบาย